ทรัมป์ทิ้งประชุม G7 กลับก่อนกำหนด 1 วัน ชี้ต้องการโฟกัสสถานการณ์ความขัดแย้งตะวันออกกลางที่กำลังขยายตัว พร้อมปฏิเสธลงนามในแถลงการร่วมกับผู้นำอีกชาติที่เหลือ เริ่มขึ้นแล้วกับการประชุมสุดยอด G7 ไปเมื่อวานนี้ที่ประเทศแคนาดา การประชุมที่เหล่าบรรดาผู้นำชาติมหาอำนาจ 7 ประเทศได้แก่ อิตาลี สหรัฐ ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร แคนาดา และญี่ปุ่น ต่างมาร่วมวงหารือถึงประเด็นที่เกิดขึ้นทั่วโลกแต่การประชุมเริ่มได้เพียงแค่1วัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐตัดสินใจออกจากการประชุมเร็วกว่ากำหนด1วัน โดยให้เหตุผลว่าต้องติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งอิสราเอลและอิหร่านอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้เตือนให้ประชาชนอพยพออกจากกรุงเตหะรานในทันที พร้อมเรียกร้องให้อิหร่านหันมาทำข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐ ด้านคาโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์กลับสหรัฐหลังทานอาหารมื้อค่ำกับเหล่าผู้นำประเทศ เพราะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านขยายตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐปฏิเสธลงนามแถลงการร่วมของผู้นำ G7 เพื่อยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลและอิหร่านด้วย ซึ่งทรัมป์ชี้แจงว่าเขาได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนไปแล้ว ซึ่งเป็นการส่อสัญญาณเบื้องต้นอีกประการหนึ่งที่บ่งชี้ว่ากลุ่มประชาธิปไตยกำลังขาดความสามัคคีอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสเผยว่าการออกจากที่ประชุมของทรัมป์เป็นเรื่องดี เพราะมีเป้าหมายยุติความขัดแย้งอิสราเอลและอิหร่าน และเขาได้ยื่นข้อเสนอให้มีการหยุดยิงระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้การประชุมรอบนี้พูดคุย2ประเด็นสำคัญได้แก่ สงครามรัสเซียยูเครน และความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่าน ซึ่งทรัมป์ยังแสดงการสนับสนุนปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียด้วย โดยกล่าวว่ารัสเซียไม่ควรถูกขับออกจากกลุ่ม G8 ในปี 2014